กล้าเป็นแน่แท้นะครับ บอกตามตัวว่าตอนนั้นผมไม่ไม่มั่นใจเลยนะครับว่ากักโปจะเอาชนะได้หรือเปล่านะเกโรข้านึกว่าวันนี้คงจะไม่ต้องถึงคิวต่อสู้ของข้าแล้วนะ เพราะคิดว่าทีมของเจ้าคงจะผ่านมาไม่ถึงข้าแต่ดูแล้วเจ้าเองก็น่าจะดื้อพอสมควรเลยนะเจ้านกไฟตราบใดที่ไฟในตัวข้ายังไม่มอดดับไปแล้วก็ทีมของข้าน่ะจะไม่มีวันแพ้ใครเป็นไหนแน่ ดังนั้นล่ะก็ไอ้กบเขียววันนี้แหละแกจะต้องถูกข้าพิชิตแม้แกก็เปก้าขาแข็งพอสมควรเลยนะเจ้านกไฟมาดูกันว่าหลังจากแกเห็นพลังที่แท้จริงของข้าแล้วแกยังจะปากดีอย่างนี้ได้หรือเปล่านะเกโร ครับผมจึงส่งเจ้าแฮร์รี่เคนนะครับลงเข้าสู่บนสนามครับเดี๋ยวนะบอสผมนี่นะ มันเป็นธาตุพืชนะบอส Earthquake มาครับทำ damage แฮร์รี่เคนไปได้แต่แฮร์รี่เคนไม่ตายครับและแฮร์รี่เคนครับได้มุดดินลงไปนะครับเพื่อหวังว่าไม่สามารถทำ
ผมโคตรโหดเลยไปแล้วหมดแล้ว
damage ใส่แฮร์รี่เคนได้และแฮร์รี่เคนมุดดินขึ้นมาครับทำ
บอสผมทำได้แล้วบอส
damage ใส่เวเนเซอร์และเก็บเวเนเซอร์ไปได้นะครับสมแล้วที่เป็นน้องใหม่ไฟแรงของเรานะครับสามารถเก็บเวเนเซอร์โปเกมอนตัวสำคัญของยิมพืชไปได้เลยนะครับ
ว้า ว สุดยอด
เอาละครับต้องขอสวัสดีทุกคนให้เราอยู่กับผมนะครับ Perfecttempo ครับอยู่ในเกมของ Roblox Brick Bronze Forever กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ใน episode ที่ สิบสี่กันนั่นเองนะครับไหนหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยที่เราสามารถพิชิตยิมพืชของเจ้าฟิชชี่ไปได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อเนื้อเรื่องของ part ที่แล้วกันเลยนะครับแต่ก่อนจะเริ่มเนี่ยยังไงก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับแล้วก็หากใครกดไลค์เนี่ยขอให้โปเกมอนตัวต่อไปนะครับที่เจอเนี่ยเป็นโปเกมอน shiny เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับตอนนี้เรามีกลุ่มแชทที่พูดคุยเรื่องของโปเกมอนกันเยอะมากเลยนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะมีเพื่อนเล่นเกี่ยวกับ Roblox โปเกมอนแล้วก็สามารถเข้ากลุ่มเพื่อมาพูดคุยกันได้เลยนะครับเอาล่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปมุ่งหน้าสู่เมืองถัดไปนะครับเพื่อพิชิตยิมธาตุมืดกันนะครับแหมถ้าหากว่าใครที่เล่นตามผมนะครับแล้วก็ add เพื่อนผมมาเนี่ยแล้วถ้าหากว่าเจอผมที่ไหนแล้วก็รบกวนอย่าเพิ่ง spoil ที่ใต้คอมเมนต์นะครับเพราะเดี๋ยวคนอื่นเนี่ยอาจจะเผลอไปอ่านและจะรู้อะไรมากกว่าปกติเนาะโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับไป โอเคครับแหมเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะต่อจาก part ที่แล้วทันทีเลยนะครับหลังจากที่เราสามารถพิชิตยิมพืชได้แล้วเนี่ยหลังจากที่เราเดินออกมานะครับเราจะเจอกับเทสนะครับแล้วก็ลุงของเขาเนี่ยมุ่งหน้ามาเจอกับเราที่หน้ายิมเลยนะครับเขาจะรับมาว่าเขาและลุงเนี่ยก็เดินทางหาเรามาได้สักระยะหนึ่งนะครับเขาเดินตามหาทั้งทั่วเมืองเอริเดียหรือก็คือเมืองธาตุดินนั่นเองนะครับจนได้รู้ว่าเราเนี่ยนั่งรถไฟเหาะนะครับมาที่เมืองยิมและเมืองยิมพืชแล้วแล้วก็มาเจอกับเรานะครับที่ต่อสู้กับยิมเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะอวยๆเราเลยนะครับว่าโหเธอนี่เป็นเทรนเนอร์ที่แบบมหัศจรรย์มากเลยนะล้านปีเนี่ยจะมีสักคนหนึ่ง โมนะครับอ่ะนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราก็จะรู้เนื้อเรื่องเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้แก๊งอีคิปนะครับได้ สืบค้นวิจัยต่างๆนะครับจนเจอกับถ้ำที่สถิตของฮูป้าแล้วนะครับซึ่งการจะไปที่นั่นได้เนี่ยมันจะอยู่ที่เมืองถัดไปทันทีนั่นเองนะครับก็คือที่เกาะคริสเซนต์ไอแลนด์นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากตัวนี้นะครับลุงของเทสเนี่ยจะให้ อ่า เอช เอ็ม ท่า Rock Climb มานะครับก็คือท่าปีนหินนั่นเองนะครับซึ่งใช้สำหรับการมุ่งหน้าไปที่ถนนหมายเลขถัดไปนะครับหากใครเคลียร์ยิมพืชแล้วนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมเรียนท่านี้ให้กับโปเกมอนนะครับปกติผมจะมีโปเกมอนที่ใช้เรียน เอช เอ็ม อยู่แล้วก็คือเจ้าสลาตันนั่นเองนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะยังไม่ให้สลาตันออกมาเนาะ หลังจากที่เราคุยในเรื่องอะไรพวกนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะสามารถขยับตัวได้ครั้งหนึ่งเนาะซึ่งแน่นอนครับว่าตรงนี้เดี๋ยวผมอ่ะมี plan นะครับว่าผมจะนั่งฟาร์มเงินเพิ่มเติมสักนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามีแผนจะซื้อหินเมกาโปเกมอนสักตัวหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าตอนช่วงที่ผมฟาร์มเงินเนี่ยผมไม่ได้อัดคลิปทิ้งไว้นะครับแต่ว่ามันจะเกิดอีเวนต์สำคัญอยู่อีเวนต์หนึ่งเลยก็คือว่าเจ้านี่นะครับ The แบกของเราในธาตุพืชครับหรือก็คือแฮร์รี่เคนครับได้วิวัฒนาการร่างเป็นร่างที่สามเป็นกาชอมจากการฟาร์มเงินนั่นเองนะครับพร้อมลุยกันยังเราวัยรุ่น let's go ครับหลังจากที่เราสามารถวิวัฒนาการร่างเจ้ากาชอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือก็คือเคนนั่นเองเราจะรีบมุ่งหน้าเพื่อไปเคลียร์ถนนหมายเลขสิบสี่ทันทีนะครับตัวถนนหมายเลขสิบสี่เนี่ยมันก็จะไม่มีอีเวนต์สำคัญพิเศษพิเศษมากขึ้นกว่านี้แล้วนะครับและแน่นอนว่าโปเกมอนอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นธาตุน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะใช้การข้ามการต่อสู้ในแบบที่เรารักกันเนี่ยนะครับไป ครับหลังจากที่เราสามารถเคลียร์ถนนหมายเลขสิบสามได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนหมายเลขสิบสี่นะครับที่เป็นทางเชื่อมไปสู่เมืองถัดไปของเรานั่นเองนะครับในถนนนี้นะครับจะมีอีเวนต์สำคัญสำหรับตัวผมก็คือว่าไข่โปเกมอนที่ผมได้รับมาจาก part ที่แล้วเนี่ยได้ทำการฟักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ฟักออกเป็นเจ้าเป็นดาตินี่นั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าโปเกมอนตัวนี้ที่ฟักไข่มาเนี่ยผมจะยังไม่เอาไปใช้ในการเล่นเรื่องของเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับนะครับหลังจากที่เราฟักไข่เสร็จเนี่ยผมก็จะเดินมุ่งหน้าไปสู่หน้าปากถ้ำทันทีนะครับตัวหน้าปากถ้ำเนี่ยเราจะเจอกับสมุนแก๊งอีคลิปจำนวนสามคนนะครับยืนดักรอเราอยู่ว่ากันตามตัวเลยก็คือตอนนั้นเนี่ยผมอ่ะไม่คิดว่ามันจะไปกันเป็นการต่อสู้ที่หนักหนาอะไรนะครับแล้วก็ในทีมผมเนี่ยโปเกมอนส่วนใหญ่นะครับมันเป็นโปเกมอนที่แบบ เป็นตัวสำรองของผมนะครับมีตัวหลักอยู่แค่สี่ตัวเองบ้างก็เลยคิดว่ามันน่าจะพอสู้ได้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเกิดเนื้อเรื่องประมาณว่าเทสเนี่ยก็จะเข้ามาคุยกับเราด้วยนะครับก็คือเขาอยู่ก่อนหน้าเราแล้วคราวนี้เทสนะครับเหมือนประมาณว่าเขาเนี่ยจะไม่ยอมให้แก๊งอีคิปนะครับได้หนีจากเราไปได้ได้นะครับและเจ้าเนี่ยก็บอกประมาณเจ้าแก๊งอีคิปเนี่ยจะบอกประมาณว่าเฮ้ยโอ้โหเป็นแค่เด็กน้อยแท้มาหยุดเราได้คิดว่าแจ๋วขนาดนั้นเลยเหรอแล้วเขาจะพูดประมาณว่าเนี่ยเดี๋ยวจะโชว์พลังศักยภาพของเด็กใหม่ที่เราเปิดรับมาเพื่อมุ่งหน้าไปสู่โลกแห่งใหม่ที่ฮูป้าเปิดให้นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราคุยกันเสร็จใช่ไหมครับแก๊งอีคิปทั้งสองคนเนี่ยจะท้าเราสู้นะครับซึ่งแน่นอนว่าสองคนนี้ไม่ใช่คู่มือของเราเลยนะครับ หลังจากที่เราสามารถเอาชนะเทรนเนอร์ทั้งสองคนได้แล้วนะครับ เจ้าเทรนเนอร์คนใหม่ที่ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะดีใจเด็กดีใจหนานะครับเขาก็จะหยุดทั้งสองคนนะครับที่เริ่มกวนอวยเราเนี่ยแล้วบอกว่าเรามาที่เนี่ยเพื่อเชิญชวนผู้คนเนี่ยได้ไปโลกใหม่ที่ Professor Cypress ได้เชิญชวนเอาไว้นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะเชิญชวนเราทั้งสองคนไปด้วยนะครับ โดยเป็นการพูดชื่อของเทสและพูดชื่อของตัวเราครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเจ้าเทสเนี่ยก็เริ่มสงสัยนะครับว่าทำไมแก๊งอีคลิปถึงรู้ชื่อของเทสทั้งที่เทสเนี่ยไม่เคยบอกกับใครมาก่อนว่า เขาเนี่ยมีชื่อว่าเทสนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับมันก็เกิดเรื่องที่ชวนให้เราเนี่ยต้องตกใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เพราะว่าผู้ชายคนนี้นะครับจริงๆแล้วหมอเนี่ยคือเจ้าเจคที่ถูกจับตัวไปนั่นเองนะครับ เจคนะครับได้ทำการเข้าร่วมกับแก๊งอีคลิปนะครับและทำให้เทสเนี่ยเสียใจไปอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเจคเนี่ยนะครับเหมือนจะถูกศาสตราจารย์ไซเปสเนี่ยเป่าหูนะครับให้เข้าร่วมกับแก๊งอีคลิปจนได้และแก๊งอีคลิปเนี่ยก็จะพาเจคเนี่ยไปมุ่งหน้าสู่เมืองใหม่เอ๊ะโลกใหม่ด้วยนั่นเองนะครับและตัวเจคเนี่ยก็พยายามจะเชิญชวนทั้งเทสและตัวเราเนี่ยมุ่งหน้าไปที่โลกใหม่ไปพร้อมกับพวกเขาด้วยนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าเทสเนี่ยก็มายอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับและขอให้เจคเนี่ยย้ายกลับไปอยู่ฝั่งของเราอีกครั้งนึงนะครับแต่เจคเนี่ยก็ไม่ยอมครับและเขาเนี่ยก็ยังยืนกรานว่าจะขอให้เราทั้งสองคนเนี่ยย้ายไปอยู่กับแก๊งอีคลิปนะครับด้วยการท้า battle ถ้าหากว่าเราแพ้เนี่ยเขาจะใช้กำลังนะครับเพื่อพาเราทั้งสองคนเนี่ยกลับไปที่ฐานของ Eclipse อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับและก็จะเกิดการ battle ครั้งที่สามของผมกับเจ้าเจคครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าการ battle ครั้งนี้ผมรู้สึกว่าผมเสียเปรียบมากๆเลยนะครับเพราะหนึ่งเลยผมไม่ได้เอาโปเกมอนตัวหลักผมมานะครับบวกกับเจ้าเคนนะครับเพิ่งจะโดนท่า Destiny Bond ของโปเกมอนที่ผมสู้มาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเก็บร่วงไปด้วยนั่นเองนะครับเทอร์นี้นะครับเขาส่งเซปตริก้าลงมานะครับผมจึงไม่ทางเลือกครับด้วยการส่งบีดูปหรือสลาตันลงมานะครับเพราะว่าถ้าหากว่าต่อให้บีดูปตายไปเนี่ยมันก็คงไม่ส่งผลอะไรต่อทีมผมมากนะครับโดยสิ่งที่ผมให้เจ้าบีดูปหรือสลาตันนำนะครับคือการใช้ท่าน้ำร้อนนั่นเองนะครับกดไปที่เซปตริก้านะครับเพื่อหวังว่าหากว่าตีไปตีมาแล้วเนี่ยฝั่งข้ามติดเผาไหม้แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้เจ้าสลาตันนะครับมีโอกาสชนะกับการ battle ครั้งนี้นะครับและเจ้าเซปตริก้านะครับเห็นว่าบีดูปเนี่ยมันดูไม่ค่อยมีพิษมีภัยนะครับก็เลยทำการกดปั๊บเรื่อยๆแต่สิ่งสุดท้ายนะครับที่บีดูปทำได้หรือสลาตันทำได้คือการทำให้เซปตริก้านะครับติดสถานะเผาไหม้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เราต้องสู้กันอย่างเต็มพลังแล้วครับราคาครับกดท่า Wild Charge มานะครับได้ทำความเสียหายแบบเต็มพิกัดให้กับเจ้าสลาตันครับแต่สลาตันเองก็ถึกพอสมควรนะครับและชาติน้ำร้อนนะครับโจมตีใส่เซปตริก้านะครับและติดสถานะเผาไหม้จนสิ้นสภาพการต่อสู้ไปได้นะครับบอกเลยว่านี่เป็นการครั้งแรก battle ครั้งแรกของบีดูปและสามารถเอาชนะได้เลยครับต่อมานะครับผมรู้สึกว่าบีดูปเนี่ยถ้าจะไม่ดีแล้วนะครับผมจึงอาจจะไม่มีทางเลือกมากนะครับโดยการเปลี่ยนตัวบีดูปออกนะครับเพื่อให้โปเกมอนตัวอื่นเนี่ยเลือกส่งลงมานะครับโดยตัวต่อมาที่เจ๊จะเลือกส่งลงมาครับคือนิโดคิงนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าถ้าหากว่าเราเจอคู่อริอย่างนิโดคิงแล้วเราก็มันคงไม่พ้นนะครับที่เราจะต้อง ส่งคู่อริของฝั่งข้ามลงไปนะครับ ก็คือกักโปนั่นเองนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมเพิ่งสู้กับเทรนเนอร์สองคนเมื่อกี้มานะครับ เรายังไม่ได้ฮิวเลยกักโปเลือดไม่เต็มนะครับ ฮ่าฮ่าตอนนี้นะข้าได้วิวัฒนาการสู่ร่างสุดยอดของข้าแล้ว ครั้งนี้แหละข้านะจะเอาชนะเจ้ากักโป ก็แค่ตัวใหญ่ขึ้นนิดหน่อยแล้วคิดว่าจะชนะได้แล้วก็ แกน่ะยังเด็กเกินไปนะไอ้หนู อย่าไปพูดดีหน่อยเลยนะกักโป แกน่ะกำลังกลัวข้าอยู่ใช่ไหมล่ะด้วยพลังของข้านะวันนี้แหละ แกไม่รอดแน่ เอาละมาเริ่มกันเถอะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เจอเจ้านิโดคิงสถิติชนะของเราเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ turn แรกครับผมเลือกใช้ท่า Fly นะครับ เพื่อทำการหลบการโจมตีของนิโดคิงก่อนนะครับนิโดคิงนะครับกดท่า Charge มานะครับ เป็นท่าโจมตี normal แต่โจมตีเจ้ากักโปไม่โดนนะครับกักโปบินโฉบลงมาทำ damage เกือบได้ครึ่งหลอดฝั่งข้างนะครับกดท่า Chip Away มานะครับทำเสียหายไปได้นิดหนึ่งผมจึงเลือกกดท่า ulti ครับ Overheat ครับโจมตีไปใส่ไปที่นิโดคิงแต่ว่านิโดคิงหลบได้ครับฝั่งข้างครับกด Earth Power มาเป็นธาตุดิน แต่ไม่สามารถทำ damage ต่อธาตุบินได้นะครับ ผมจึงกด ulti อีกครั้งหนึ่งครับด้วย Overheat และทำ damage ใส่นิโดคิงร่วงไปนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้สถิติสู้สามครั้งนะครับกักโปเก็บเรียบครับ โปเกมอนตัวต่อมานะครับที่เจจะส่งลงมาครับครับคือสโรโบนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าพอนึกถึงสโรโบแล้วเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุน้ำใช่ไหมครับผมละคิดถึงเจ้าเฟสเซนเหลือเกิน แต่ไม่ได้พกติดทีมมานะครับผมจึงต้องส่งฮาแลนด์ลงมาครับเพื่อหวังจะใช้ damage ที่มหาศาลของเขานะครับทำ damage ใส่สโลโปนะครับโดยใน turn แรกนะครับผมเลือกใช้ท่าที่มีชื่อว่าควิง ควิงอะไรล่ะ Wing Attack นะครับทำ damage ไปได้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่แรงพอที่สามารถเอาชนะสโลโบได้นะครับใน turn ต่อมานะครับผมจึงรู้แล้วว่าผมควรต้องใช้ท่าที่แรงที่สุดเท่าที่จะมีครับคือ Close Combat นั่นเองนะครับโจมตีใส่สโลโปไปนะครับแต่ว่าหมอเนี่ยเป็นพลังจิตนะครับจึงรับ damage ต่อสู้ไม่แรงมากนะครับซึ่งผมใช้เวลากี่ turn ก็ไม่รู้นะครับจนกว่าจะสามารถเอาชนะสโลโปได้นะครับสุดท้ายนะครับผมจึงจำเป็นต้องใช้ท่าที่มีชื่อว่า Aqua Step นะครับเพื่อทำ damage ที่แรงที่สุดและเป็นท่า STAB ด้วยนะครับและสามารถเก็บสโลโบไปได้นะครับรวมถึงได้รับ buff speed ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนั่นเองนะครับโดยโปเกมอนตัวต่อมานะครับที่เจคจะเลือกส่งลงมาครับคืออาคานายนั่นเองนะครับโปเกมอนธาตุไฟเนาะซึ่งแน่นอนครับว่าพอเป็นธาตุไฟเนี่ยมันแพ้ทางธาตุน้ำอยู่แล้วครับต่อให้โดนลดพลังโจมตีไปหนึ่งระดับ ผมจึงกด Aqua Step อีกครั้งหนึ่งครับและทำ damage ใส่อาคานาร่วงใน one hit นั่นเองนะครับคราวนี้นะครับเจคเนี่ยจะเหลือโปเกมอนเพียงแค่หนึ่งตัวนั่นเองนะครับและหนึ่งตัวสุดท้ายของเขานะครับก็คือ starter ที่เขาเลือกมาในวันแรกนั่นเองนะครับคืออีวุยและวิวัฒนาการเป็นร่างน้ำนั่นเองนะครับผมจึงเลือกส่งรัดฟอร์ดเข้าสู่สนามครับเพื่อหวังใช้ damage ที่มหาศาลของเขาโดย turn แรกนะครับผมเลือกกดใช้ท่า Close Combat นะครับที่เป็นท่า damage ที่แรงที่สุดเท่าที่ผมจะมีได้ ต่อยไปที่อีวุยของเขานะครับและทำ damage ไปได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอีวุยฝั่งตรงข้ามครับไม่รอช้าครับกด Hydro Pump มานะครับแล้วเก็บรัดฟอร์ดไปได้ด้วยการโจมตีแบบติด critical นะครับบอกเลยว่าพลาดยิกมากๆเลยนะครับที่ผมปล่อยเจ้ารัดฟอร์ดลงมา ผมจึงไม่มีทางเลือกครับส่งฮาแลนด์ลงมาครับเพื่อว่าจะแก้แค้นให้กับรัดฟอร์ด แล้วก็ใช้ท่าที่เรียบง่ายมากๆนะครับ อย่างท่า Wing Attack เก็บ e v Starter ของฝั่งข้ามไปได้นั่นเองครับ โดยใช้ Starter ของผมเนาะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการ battle ครั้งที่ สาม ของผมและเจคและแน่นอนครับว่าตัวผมเองก็ยังคงเป็นผู้ได้รับชัยชนะในครั้งนี้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ บอกเลยครับว่าต่อให้เจคย้ายทีมไปก็ยังคง easy เหมือนเดิมนะครับแหมเป็นเว toxic แล้วนะครับ หลังจากที่เราสู้กับเจคเสร็จนะครับ ก็จะเกิดเนื้อเรื่องต่อมานะครับ เจคจะบอกว่านายเนี่ยยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมเลยนะ แต่นายทั้งคู่เนี่ยก็ยังคงต้องเป็นต้องเดินหน้าต่อไป สุดท้ายแล้วนายทั้งสองคนก็ยังคงเป็นเพื่อนของฉันนะ สุดท้ายนะครับเทสเนี่ยก็พยายามจะชวนให้เจคเนี่ยกลับมาอยู่ฝั่งเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่สุดท้ายครับเจคก็ไม่ยอมและยอมถอยกลับไปที่ฐานของเขาอีกครั้งนะครับ เพื่อเตรียมตัวในสำหรับแผนต่อไปของแก๊งอีคิปนั่นเอง และเทสก็จะพูดกับเราประมาณว่าเหตุผลที่เทสเนี่ยเลือกออกเดินทางนะครับ ก็คือว่าเขาเนี่ยอยากจะร่วมเดินทางไปพร้อมกับเจคนะครับและต่อสู้กับแก๊งอีคลิปที่หวังจะทำลายหมู่บ้านของเขา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแรงบันดาลใจที่พาให้เขาออกมาเดินทางนะครับ ก็กลับทรยศเขานะครับด้วยการเข้าสู่แก๊งที่เขาเนี่ยพยายามจะกำจัด หรือก็คือแก๊งที่พยายามจะทำลายบ้านเกิดของเขานะครับเทสเนี่ยก็รู้สึกผิดหวังในตัวเจคพอสมควรนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเทสก็บอกว่าไม่เป็นไรสุดท้ายเราเองก็ยังคงต้องสู้ต่อไปนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะพยายามไปที่เมืองต่อไป แล้วก็พยายามรวบรวมความแข็งแกร่งของฉันให้มากขึ้น เพื่อหวังว่าฉันสักวันหนึ่งเนี่ยจะพาเจ้าเจคเนี่ยกลับมาอยู่ฝั่งเราให้ได้นั่นเองครับ ก็จะจบอีเวนท์ที่หน้าปากถ้ำตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เศร้ามากนะครับ เศร้าสุดๆ ไม่เป็นไรครับ ต่อให้คนอื่นเศร้านะครับ ผมเองก็ยังคงสดใสเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปสู่ถนนหมายเลขถัดไปกันเลยนะครับ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ไปเคลียร์ยิมในถนนหมายเลขสิบห้ากันนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ไม่ค่อย โอ้นั่นอะไรอ่ะ โอ้ ลาติออส ลาติอาสนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้พกยาสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โปเกมอนของผมเนี่ยก็สภาพปางตายกันหลายๆตัวเลยนะครับแต่สุดท้ายนะครับถนนหมายเลขสิบห้าก็มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองถัดไปได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองเนาะ โดยเมืองถัดมาที่เราจะมุ่งหน้ากันมานะครับ ก็คือเมืองที่มียิมที่เจ็ดสถิตอยู่นั่นเองนะครับ เมืองที่เป็นยิมของธาตุมืดไม่ใช่น้ำแข็งนะครับ ต่อให้อยู่ในหิมะก็คือ Fort Well City นั่นเองนะครับ แหม ยิมที่เจ็ดแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปตะลุยยิมที่เจ็ดกันเลยนะครับ แต่ครึ่งทางแล้วนะครับทุกคนยังไงก็ขอฝากทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ผมจะผ่านยิมนี้ในครั้งแรกได้ด้วยการที่ทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์ให้ผม แล้วก็ผมเนี่ยมีเซอร์ไพรส์รอให้กับทุกคนอยู่นะครับในการต่อสู้ยิมนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ไป ไป ยิมมืด ได้เวลา เข้าไปเลยครับ เฮ้ยมันเป็นเงี้ย ใช่ครับก็คือว่าตอนนั้นผมไม่รู้นะครับว่าไอเดียมันเป็นยิมมืดนะครับผมนึกว่าเป็นยิมน้ำแข็งเนาะแต่สุดท้ายเราก็เดินเข้ามาแล้วนะครับซึ่งในยิม puzzle เนี้ยก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็คือให้เราเนี่ยเดินตามทางเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราเจอกับหัวหน้ายิมที่ซ่อนอยู่นั่นเองนะครับระหว่างทางก็จะมีเทรนเนอร์ให้สู้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยครับหากว่าใครตกหลุมนี้มานะครับก็ให้เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีทางขึ้นให้เราก็นั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่บันไดตัวนี้นะเดินไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับ เอาแบบ take เดียวผ่านเล่นแบบ เล่นแบบจริงจัง และเราจะเจอหัวหน้ายิมนี้นะครับก็คือเจ้าซีกนั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่ไททันลิงนะครับคนละคนกันเจ้านี่นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ชอบความมืดมากนะครับเขาพูดมาว่านายน่ะ จะทนรับพลังความมืดของโปเกมอนของพวกฉันไหวหรือเปล่าล่ะเอาละเรามา battle กันเถอะนะครับแล้วก็จะเป็นการ battle ของผมและยิมที่เจ็ดเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าซีกนะครับโปเกมอนธาตุมืดนั่นเองนะครับบอกเลยว่าครั้งนี้ผมจะเล่นแบบไร้ศพนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับโปเกมอนตัวแรกนะครับที่ซีกเนี่ยเลือกส่งลงมานะครับก็คือเจ้าฮอกโครนะครับเป็นโปเกมอนธาตุมืดบินนะครับผมจึงส่งฮาแรนลงไปนะครับแต่แน่นอนครับว่าด้วยความที่มันเป็นธาตุบินนะครับฮาแรนเนี่ยอาจจะทำ damage ได้ไม่มากนะครับผมจึงเปลี่ยนเฟรดลงมานะครับด้วยความที่ว่าเฟรดเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุสายฟ้านะครับน่าจะทำ damage ต่อโปเกมอนธาตุบินได้พอสมควรนะครับ turn แรกนะครับเขากดท่า Swagger นะครับแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรกับผมได้นะครับผมจึงเลือกใช้ท่าที่เรียนๆมาใหม่นะครับคือ Wild Charge นั่นเองนะครับทำ damage ใส่มอคโครไปได้นะครับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะสามารถหมดสภาพการต่อสู้ได้แต่ว่ายังเหลือเลือดเพียงแค่นิดเดียวนะครับฝั่งข้ามกดท่า Drill Peck มาครับก็ไม่สามารถทำ damage ต่อเฟสได้มากขนาดนั้นนะครับผมจึงใช้ท่า Thunder Fang นะครับด้วยการโจมตีใส่มอคโครนะครับและสามารถเก็บโปเกมอนตัวแรกของซีกไปได้นั่นเองนะครับแหมบอกเลยนะครับว่ายิมนี้อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าผมเนี่ยจะไม่มีใครที่จะต้องสละชีพในยิมนี้นะครับ ออกโทไดถ้ามัน intimidate ถ้ามัน intimidate เราเอา แอดฟอร์ดลงมา หลอกล่อกัน ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ มันน่าจะกด Earthquake ใส่เรา มันน่าจะนะ เดอะบอยจะยืนรับไหวไหม แต่เวลห่างยี่สิบเวลเดอะบอยไม่ไหวชัวร์ เอาอักโคมาแล้วกัน เอาเหล็ก โอเค ติดเผาไหมเยี่ยมมากครับกักโป คุณนี่มันสุดยอดโปเกมอนประจำทีมเราจริงๆก็นั่นแหละครับสำหรับกักโปนะครับเป็นสุดยอดโปเกมอนประจำทีมจริงๆนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าฝั่งข้ามนะครับติดสถานะเผาไหม้เนี่ยทำให้ damage ลดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับผมจึงเลือกส่งเดอะบรอยลงมานะครับเพื่อทำการลดพลังโจมตีของเจ้าคอกไดหรือพี่เก๊กนะครับลงไปอีกหนึ่งระดับนั่นเองเท่ากับว่าตอนนี้นะครับพี่เก๊กเนี่ยทำ damage ได้น้อยมากๆนั่นเองครับตอนแรกแผนของผมนะครับคือการจะให้เจ้าเดอะบรอยเนี่ยกดท่าเคลมไมไปเรื่อยๆนะครับและแน่นอนว่าด้วยความที่ว่าฝั่งข้ามเนี่ยกดท่าเอาเลดมานะครับมันจะต้องใช้ท่ามังกรไปเรื่อยๆและมังกรจะทำ damage ใส่เดอะบอยไม่ได้เนื่องจากเดอะบอยเป็นธาตุ fairy ครับ ใน turn นี้นะครับผมจึงเลือกกดท่า Dancing Crit นะครับเพื่อทำ damage ใส่คอกโคไดให้มากที่สุดนั่นเอง และแน่นอนครับว่าคอกโคไดกดท่า Fire Fang มานะครับทำ damage ใส่เดอะบอยไม่แรงเลยครับเพราะว่าลดพลังโจมตีไปเยอะมาก Dancing Crit นะครับสามารถทำ damage ใส่คอกโคไดไปได้ครึ่งหลอดนั่นเองนะครับและแน่นอนหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็ turn หน้าเดอะบอยจะสามารถเก็บคอกโคไดที่เลเวลห่างกับเขาถึง ยี่สิบเลเวลได้ได้เลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าผมเนี่ยก็เลือกที่จะเปลี่ยนแผนนะครับด้วยการส่งฮาร์เดนลงมานะครับเพื่อจะใช้ท่า Aqua Step นะครับเพิ่มพลังเพิ่มพลัง speed ให้ได้มากที่สุดนะครับใช้สำหรับการสู้กับยิงตรงนี้นั่นเองนะครับฝั่งตรงข้ามครับกด Earthquake มานะครับ damage ไม่แรงมากนะครับเนื่องจากว่าโดนลดพลังโจมตีไปนะครับ turn นี้นะครับผมจึงกดท่า Aqua Step นะครับเพื่อทำการเพิ่ม speed ให้กับตัวเองและสามารถเก็บพี่เก๊กลงไปได้ในที่สุดนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าเจ้าฮาแลนด์เนี่ยเป็นโปเกมอนที่มีท่า Low Sweep หรือท่า Close Combat อยู่นะครับน่าจะ Close Combat นะ Low Sweep ไม่ได้เรียนแล้วนะครับเนื่องจากว่า Close Combat เนี่ยเป็นท่าต่อสู้นะครับและทำ damage ต่อธาตุมืดได้เยอะมากนะครับผมจึงเลือกส่งฮาแลนด์มาเก็บ speed ใช้สำหรับการต่อสู้ในยิมนี้นั่นเอง รีชาร์ปเหรอไม่ออก เจ้านี่ เจ้านี่มืด มืด มืดเหล็ก ต่อสู้คุณสิ Close Combat ตายชัวร์ ปั้งเข้าให้ ร่วง ตัวต่อตัวต่อมานะครับที่ซีกจะเลือกส่งลงมาสู้กับเรานะครับก็คือเจ้าอีวีร่ามืดหรือก็คือเจ้าแบ็กกี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมจึงเลือกเปลี่ยนโปเกมอนออกนะครับเพราะว่าฮาร์เลนใช้ Close Combat ไปแล้วพลังป้องกันของเขาเนี่ยจะลดไปถึงสองระดับนะครับโดยว่าตัวต่อมาที่ผมจะเลือกส่งลงมาก็คือเปลี่ยนดีกว่า ได้เวลาละฟอร์ด ได้เวลาสำแดงเดชพลังที่แท้จริงของลูกและโปเกมอนที่ผมเลือกส่งลงมานะครับคือรัดฟอร์ดนั่นเองครับโดยสิ่งที่ผมอยากจะใช้ให้มากที่สุดใน turn นี้นะครับคือการใช้วิวัฒนาการร่างเมกาครับสิ่งที่จะเติมเต็มให้กับทีมของผมนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับ แรกนะครับที่ผมเลือกใช้ไปนะครับก็คือท่า Aura Sphere นะครับท่าต่อสู้นะครับเนื่องจากว่าแรดฟอร์ดในร่างของวิวัฒนาการร่างเมกาเนี่ยจะมี ability ที่ชื่อว่า Activation นะครับคือการที่จะเพิ่มพลังโจมตีที่เป็นธาตุของตัวเองมากขึ้นอีกนะครับทำให้ท่าต่อสู้ของเขาเนี่ยจะทำ damage แรงมากนั่นเองนะครับบอกเลยว่าแรดฟอร์ดนั้นคือแสงแห่งความหวังของดวงใหม่ของพวกเรานั่นเองนะครับ Aura Sphere นะครับสามารถเก็บแบ็กกี้ของซีกลงไปได้นะครับบอกเลยว่าตอนนี้ผมเนี่ยไม่กลัวใครแล้วนะครับต่อมานะครับเจ้าตรงข้ามเนี่ยหรือก็คือเจ้าซีกนะครับเลือกที่จะส่งโปเกมอนที่ชื่อว่าคอกโคไดหรือก็คือพี่เก๊กตัวที่สองลงมานั่นเองนะครับผมจึงทำการนะครับเปลี่ยน <laughs> รัดฟอร์ดออกครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากให้รัดฟอร์ดนะครับโดนท่า Intimidate นั่นเองเนาะ ต้องเปลี่ยนหนีก่อนแหละ เอา ฮาแลนด์ลงมา โดยวันที่ผมเลือกเปลี่ยนลงมานะครับคือฮาแลนด์นั่นเองนะครับ โดยใน turn นี้นะครับผมเลือกใช้ท่า Aqua Step นะครับเพื่อทำการ boost พลัง speed ของผมขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนั่นเองเนาะเพื่อใช้สำหรับการสู้ในครั้งต่อไปนั่นเองนะครับจริงๆผมน่าจะกด Close Combat นะแต่ข้ามนะครับกดท่า Crunch มานะครับแต่ว่าไม่สามารถทำ damage ต่อดามฮาแลนด์ได้มากนะครับเพราะว่าเป็นท่าต่อสู้เนาะผมจะใช้ท่า Aqua Step อีกครั้งหนึงนะครับเพื่อทำ damage ต่อคอกโคไดนะครับและสามารถเก็บคอกโคไดลงไปได้นะครับและโปเกมอนตัวสุดท้ายนะครับที่ซีกจะเลือกส่งลงมานะครับก็คือโปเกมอนคู่หูคู่ใจของเขานะครับอย่างเจ้าเฮาดรูมหรือก็คือโปเกมอนธาตุไฟมืดเลยนะครับผมจึงเลือกส่งลัดฟอร์ดลงมาบนสนามอีกครั้งครับเพื่อเป็นการต่อสู้ระหว่าง Mega Evolution และ Mega Evolution อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันคือการต่อสู้ที่วัดกันด้วยความเร็วนะครับ หากลูคาริโอสามารถทำ damage ได้ก่อนลูคาริโอจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ และสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือการที่เราสามารถใช้ Close Combat ของรัดฟอร์ดเอาชนะเจ้าฮอนดรูมเมกาไปได้ในที่สุดนั่นเองครับ ก็สิ้นสุดการต่อสู้นะครับสำหรับยิมมืดและตัวผมนะครับ เป็นการต่อสู้ที่เรานั้นไร้ศพครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับเนี่ย หลังจากที่เราสามารถเอาชนะเจ้าซีกได้นะครับซีกก็จะพูดประโยคสุดเท่ของเขานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันอาจจะยังควบคุมพลังแห่งความมืดของฉันได้ไม่ดีพอนะ แต่ยังไงซะก็ขอบคุณนายนะที่ได้สอนที่ให้ฉันได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างในการต่อสู้เรื่องของการสวนเอาชนะ หรือการแก้ทางการต่อสู้นั่นเอง เอาละฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่นายน่ะจะต้องได้รับสิ่งนี้นะ รับไปสิเหรียญยิมแห่งธาตุมืดอ่ะ จากนี้นะครับเราจะยังสามารถใช้ เอช เอ็ม Surf ได้จากนอกการต่อสู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็จะสิ้นสุดการต่อสู้กับยิมมืดไว้เพียงเท่านี้นั่นเองนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะยาวอิ่มจุใจหลายๆคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับสำหรับเนื้อเรื่อง part นี้เนี่ยก็มีหลายรสหลายอารมณ์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เจ๊เนี่ยย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็การวิวัฒนาการโปเกมอนที่ผมเลือกใช้เป็นตัวแรกก็คือเจ้ารัดฟอร์ดหรือลูคาริโอนั่นเองนะครับ ยังไงก็ถ้าหากว่าชอบนะครับทุกคนยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเรา จะไปที่ไหนกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ใกล้จะถึง สี่ร้อย Subscribe แล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยกันร่วมเดินทางมากับผมนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ใกล้จะ สี่ร้อย Subscribe แล้วไงก็วันนี้คงจะไม่เกิดขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าหากว่ามีทุกคนที่คอยให้กำลังใจผมอยู่ตรงนี้นะครับ เอาล่ะ ยังไงก็ part นี้น่าจะขอจบไว้ลงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับทุกคน อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็อย่าลืมรักตัวเองมากๆนะครับ ไว้เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย